พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา 18:05 น.วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาไปยังพระอุโบสถวัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวังในการพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาพุทธศักราช 2565 โอกาสนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดเทียนพรรษาในตู้ด้านพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัยแล้วทรงถวายพุ่มเทียนธูปเทียนแพต้นไม้ทองต้นไม้เงินพร้อมทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการท้ายที่นั่งบูชาพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากรพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกและพระพุทธเลิศหล้านภาลัย จากนั้นพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองใหญ่หน้าธรรมาศิลาสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีทรงจุดธูปเทียนเครื่องนมัสการทองทิศ จากนั้นทรงจุดเทียนชนวนจากโคมไฟฟ้าพระราชทานแก่พลอากาศโทภักดีแสงชูโตรักษาราชการแทนผู้อำนวยการกองพระราชพิธีเชิญไปรักษาไว้สำหรับถวายเจ้าวาดพระอารามหลวงต่างๆนำไปจุดเทียนพรรษาที่ได้ทรงพระราชอุทิศไว้แล้ว จากนั้นทรงประเคนพุ่มเทียนแด่สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกสมเด็จพระราชาคณะพระราชาคณะพระเปรียญธรรม9ประโยคและพระภิกษุนาคหลวงที่อาสงฆ์จำนวน20รูป แล้วทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาทรงประเคนพุ่มเทียนกับพระราชวงศ์องคมนตรีและข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ประเคนพุ่มเทียน เมื่อพระสงฆ์รับพระราชทานพุ่มเทียนจนครบ350รูปแล้วส่งศีลเมื่อประธานสงฆ์ถวายศีลจบเสด็จออกจากพระอุโบสถไปยังมณฑลพิธีบวงสรวงสังเวยเพื่อทรงเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรส่วนพระเศียร โอกาสนี้ทรงจุดเทียนทองเทียนเงินและธูปที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยแล้วทรงจุดธูปหางปักที่เครื่องบวงสรวงสังเวย จากนั้นทรงตั้งพระราชสัตยาธิษฐานขอถวายเครื่องสักการะ ทรงโปรยข้าวตอกดอกไม้ที่โต๊ะเครื่องบวงสรวงสังเวยและเสด็จพระราชดำเนินไปยังมณฑลพิธีเททองทรงรับแผ่นทองนาคเงินแล้วทรงหย่อนแผ่นทองนาคเงินลงในช้อนที่เจ้าพนักงานพระราชพิธีถือถวายแล้วทรงเทแผ่นทองนาคเงินลงในเบ้า แล้วทรงถือสายสูตรเททองหล่อพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรส่วนพระเศียร จากนั้นเสด็จเข้าพระอุโบสถทรงประเคนจตุปัจจัยไทยธรรมถวายพระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระสงฆ์ถวายอนุโมทนาถวายอดิเรก ทั้งนี้วันอาสาฬหบูชาคือวันขึ้น15ค่ำเดือน8ได้รับการประกาศให้เป็นวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเมื่อปี 2501 เนื่องจากเป็นวันที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงปฐมเทศนาธรรมจักรกัปปวัตตนสูตรทรงประกาศพระพุทธศาสนานอกจากนี้ยังเป็นวันที่มีพระสงฆ์สาวกองค์แรกและเป็นวันที่เกิดพระรัตนตรัยคือพระพุทธพระธรรมและพระสงฆ์ โดยพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรมีพระบรมราชโองการโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้จัดพระราชพิธีทรงบำเพ็ญพระราชกุศลเนื่องในวันอาสาฬหบูชาขึ้นเป็นประจำทุกปี
สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีทรงปฏิบัติพระกรณียกิจต่างๆดังนี้ เวลา 8 นาฬิกาวันนี้สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติราชนารีเสด็จไปยังอาคารเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาบรมราชินีนาถโรงพยาบาลสัตว์มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนส่งงานวิสัญญีสัตวแพทย์ร่วมกับทีมสัตวแพทย์หน่วยศัลยกรรมเพื่อผ่าตัดรักษาและทำหมันสุนัขจำนวน 4 ตัวประกอบด้วยสุนัขพันธุ์เฟรนช์บูลด็อกเพศผู้ชื่อทอรัสอายุ 6 ปีผ่าตัดก้อนเนื้อที่หนังตาบนด้านขวาสุนัขพันธุ์ลาบราดอร์เพศผู้ชื่อนำโชคอายุ 2 ปีผ่าตัดถุงหุ้มอัณฑะสุนัขพันธุ์ผสมเพศผู้ชื่อเจมส์อายุ 8 ปีผ่าตัดเนื้องอกบริเวณหน้าอกด้านซ้ายและตัดน้ำเหลืองบริเวณรักแร้เพื่อส่งตรวจชิ้นเนื้อและสุนัขพันธุ์อเมริกันบูลลี่เพศเมียชื่อจืดอายุ 7 ปีผ่าตัดมะเร็งที่ขาหลังทั้งสองข้างปัจจุบันการรักษาเนื้องอกในสัตว์เลี้ยงมีทั้งการผ่าตัดออกการให้เคมีบำบัดหรือการฉายรังสีรักษาเมื่อทราบชนิดของก้อนเนื้อแล้วสัตวแพทย์จะวางแผนการรักษาซึ่งในเนื้องอกบางชนิดอาจต้องใช้การรักษาหลายแบบร่วมกัน เวลา 14 นาฬิกาเสด็จไปยังอาคารปฏิบัติการวิจัยบริเวณตำหนักพิมานมาศอำเภอสัตหีบจังหวัดชลบุรีทรงบรรยายพิเศษพระราชทานแก่นักศึกษาแพทย์ชั้นปีที่ 4 คณะแพทยศาสตร์ศิริราชพยาบาลมหาวิทยาลัยมหิดลประจำปีการศึกษา 2565 ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ โดยทรงบรรยายในรายวิชาหัวข้อที่ 5 เรื่องการควบคุมการเพิ่มจำนวนของเซลล์และการเกิดเซลล์ตายและเมตาบอลิซึมของเซลล์มะเร็งซึ่งวัฏจักรของเซลล์หรือวงจรการแบ่งตัวของเซลล์มี
วัฏจักร ของเซลล์
4 ระยะในแต่ละระยะจะมีจุดที่ตรวจสอบและควบคุมความถูกต้องและคุณภาพการทำงานของเซลล์
เซลล์ใหม่ ที่เกิดใน กระบวนการของ cell division
โดยมีรายละเอียดความสำคัญของกระบวนการส่งสัญญาณเข้าสู่เซลล์ซึ่งนำไปสู่การตอบสนองของเซลล์
ย้อน ตามที่ แสดงที่ 6 ซึ่งเป็นบทสุดท้าย
และยกตัวอย่างภาวะที่เซลล์เข้าสู่ความชราภาพหรือเรียกว่า
ของเลคเชอร์ซีรีส์นี้
senescence
จะเป็นการสรุป
และกระบวนการตายที่เรียกว่า apoptosis
ให้นักศึกษา
ซึ่งปกติร่างกายจะมีการควบคุมให้มีความสมดุลและเหมาะสมหากเกิดความผิดปกติเกี่ยวกับการควบคุมในระบบก็จะนำไปสู่การเกิดเป็นมะเร็งได้การที่เซลล์มะเร็งมีการแบ่งตัวเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องจึงจำเป็นต้องปรับรูปแบบของกระบวนการเมตาบอลิซึมซึ่งประกอบด้วยปฏิกิริยาต่างๆที่เกิดขึ้นตามลำดับเพื่อช่วยรักษาสมดุลในร่างกาย
เห็นว่า The central governor of growth
ส่วนหัวข้อที่ 6 เรื่องกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์กุญแจไปสู่การรักษาในอนาคตทรงบรรยายถึงการนำความรู้พื้นฐานมาใช้ในการรักษาโรคให้ได้ผลดีขึ้นโดยการพัฒนายาและวิธีที่ใช้ในการรักษาโรคมะเร็งในช่วง 40 กว่าปีที่ผ่านมามีการค้นพบและเข้าใจกลไกการเกิดพยาธิสภาพของมะเร็งในระดับโมเลกุลและระดับเซลล์มากขึ้นจึงสามารถนำความรู้มาช่วยในการวินิจฉัยโรคให้เข้าถึงลักษณะเฉพาะของเซลล์มะเร็งมากขึ้น
and proliferation เป็นมะเร็ง ตลอดจนกลไกที่ จากภายนอก สัญญาณเหล่านี้
ปัจจุบันมีการใช้เทคนิคการตรวจสอบการเปลี่ยนแปลงและแสดงออกของยีนต่างๆในผู้ป่วยแต่ละคนซึ่งสามารถแยกความแตกต่างของมะเร็งแต่ละชนิดในระดับยีนได้ทำให้การพยากรณ์โรคมีความแม่นยำมากขึ้นช่วยให้แพทย์เลือกแผนการรักษาและยาที่ตรงกับการเปลี่ยนแปลงของโรคทำให้ผลการรักษาดีขึ้น
จะเป็นตัวที่ จะเข้าสู่ cell cycle
ในการนี้ทรงยกตัวอย่างความเป็นมาในการพัฒนายากรีเวกและยาอิมาทินิบในการรักษาผู้ป่วยโรคมะเร็งเม็ดเลือดชนิดเรื้อรังซึ่งเป็นยาตัวแรกที่พิสูจน์ให้เห็นความสำเร็จของหลักการในการรักษามะเร็งแบบมุ่งเป้า
หรือเข้าสู่ non-proliferation ในการรักษามะเร็งนั้น State
โดยใช้ข้อมูลพันธุกรรมที่จำเพาะมากขึ้นของมะเร็งทำให้พัฒนาหาแนวทางการรักษาด้วยวิธียาที่ออกฤทธิ์ที่ตำแหน่งต่างๆกันในเซลล์มะเร็ง
ในกรณี ที่จะเกิด active proliferation ระบบวงจรดังกล่าวกลุ่ม
นำไปสู่ความก้าวหน้าทางด้านการแพทย์ด้านมะเร็งในอนาคต
ของโรค ที่มีความผิดปกติ
สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์ไปทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถ เวลา 10:26 น.วันนี้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จแทนพระองค์พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถไปอย่างท่าวาสุกรีทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2565 ในการที่ทรงปล่อยโคหนึ่งคู่ซึ่งกรมปศุสัตว์ถวายเพื่อนำไปมอบแก่นายวินัยพึ่งเกษมเกษตรกรอำเภอพนมสารคามจังหวัดฉะเชิงเทราเพื่อเลี้ยงขยายพันธุ์เพิ่มผลผลิตและใช้ประโยชน์ทางการเกษตรภายใต้หลักเกณฑ์ของโครงการธนาคารโคกระบือเพื่อเกษตรกรตามพระราชดำริ จากนั้นทรงปล่อยนกปรอดหัวโขนจำนวน 69 ตัว ซึ่งกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืชจัดถวาย พร้อมกับทรงปล่อยพันธุ์ปลาไทย 9 ชนิดที่กรมประมงถวายประกอบด้วยปลาตะเพียนขาว ปลาตะเพียนทอง ปลายี่สกไทย ปลาแก้มช้ำ ปลาสร้อยขาว ปลากระแห ปลาเทพา ปลาโพง และปลากระโห้รวม 390,000 ตัว เพื่ออนุรักษ์และขยายพันธุ์สัตว์น้ำในระบบนิเวศให้อุดมสมบูรณ์ เวลา 10:46 น.พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถและสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดี กรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดา เสด็จออกณวังเทเวศทรงรับแจกันดอกไม้พระราชทานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี สมเด็จเจ้าฟ้ากรมพระศรีสว่างควัฒนวรขัตติยราชนารี และทูลกระหม่อมหญิงอุบลรัตนราชกัญญาสิริวัฒนาพนวดี ที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมและโปรดให้เชิญไปถวาย รวมทั้งแจกันดอกไม้ของสมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญา สมเด็จพระเจ้าลูกยาเธอเจ้าฟ้าทีปังกรรัศมีโชติมหาวชิโรตมังกูลสิริวิบูลราชกุมาร พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าสิริภาจุฑาภรณ์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอาทิตยาธรกิติคุณ ท่านผู้หญิงพลอยไพรินเจนเซ่น และท่านผู้หญิงสิริกิติยาเจนเซ่น ที่โปรดและมอบให้เชิญไปถวาย เนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2565
พระประธานในองค์ทั้งหมด กราบ ขอพระองค์ทรงเจริญ
จากนั้นเสด็จออกณห้องพิธีพระตำหนักวังเทเวศทรงบำเพ็ญพระกุศลเนื่องในโอกาสวันคล้ายวันประสูติหลังจากทรงประเคนสำรับภัตตาหารถวายแด่พระสงฆ์แล้วโปรดให้สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าพัชรกิติยาภานเรนทิราเทพยวดีกรมหลวงราชสารินีสิริพัฒน์มหาวชรราชธิดาเสด็จไปทรงวางพวงมาลัยและทรงจุดธูปเทียนถวายสักการะที่หอพระและศาลพระภูมิและเสด็จเข้าพระตำหนักทรงกล่าวคำถวายสังฆทานทรงประเคนเครื่องสังฆทานและเครื่องจตุปัจจัยไทยธรรมถวายแด่พระสงฆ์ทรงหลั่งทักษิโณทกพระราชาคณะประธานสงฆ์ถวายน้ำพระพุทธมนต์ พระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถทรงปฏิบัติพระกรณียกิจนานับประการในการบำบัดทุกข์บำรุงสุขแก่ผู้ประสบภัยและผู้ด้อยโอกาสทรงแบ่งเบาพระราชกรณียกิจพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงและพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ทรงมีบทบาทและทรงมีส่วนร่วมในการส่งเสริมและดำเนินการด้านสาธารณสุขสวัสดิการสังคมโดยเฉพาะการป้องกันเชื้อ HIV เพื่อช่วยเหลือผู้ที่ได้รับความเดือดร้อนทำให้ทรงได้รับการถวายตำแหน่งทูตสันถวไมตรีของโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติด้านการป้องกันการติดเชื้อ HIV ประจำภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกจากโครงการเอดส์แห่งสหประชาชาติหรือ UNAIDS เมื่อวันที่ 22 มิถุนายน 2562
หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาที่ทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2565 วันนี้พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้หม่อมเจ้าทิฆัมพรยุคลเสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาซึ่งพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระราชอุทิศถวายเป็นพุทธบูชาเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2565 ณ สถานที่สำคัญต่างๆในพระบรมมหาราชวังประกอบด้วยหอพระคันธรราชหอพระราชกรมานุสรณ์หอพระราชพงศานุสรณ์พระศรีรัตนเจดีย์หอพระมณเฑียรธรรมและหอศาสตราคม นอกจากนี้เสด็จแทนพระองค์ไปทรงจุดเทียนพรรษาและทรงถวายพุ่มเทียนแด่พระพุทธสิหิงค์ซึ่งประดิษฐานณพระที่นั่งพุทธไทยสวรรค์ในพิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพระนครเนื่องในเทศกาลเข้าพรรษาพุทธศักราช 2565 ด้วย
ขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในวันคล้ายวันประสูติ 13 กรกฎาคม 2565 สำนักพระราชวังขอเชิญชวนประชาชนร่วมลงนามถวายพระพรพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าโสมสวลีกรมหมื่นสุทธนารีนาถในโอกาสวันคล้ายวันประสูติวันที่ 13 กรกฎาคม 2565 ผ่านระบบออนไลน์ที่เว็บไซต์หน่วยราชการในพระองค์ www.royaloffice.th ระหว่างวันที่ 12 ถึง 14 กรกฎาคม 2565
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราชสกลมหาสังฆปรินายกประธานพระคติธรรมเนื่องในวันอาสาฬหบูชาประจำปีพุทธศักราช 2565
ท่านสาธุชนทั้งหลาย ดิถีอาสาฬหบูชา ได้เวียนมาบรรจบอีกคำรบหนึ่งแล้ว ควรที่สาธุชน จักได้น้อมรำลึกถึงเหตุการณ์ที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ทรงแสดงปฐมเทศนาโปรดปัญจวัคคีย์ณอิสิปตนมฤคทายวัน อันเป็นการเริ่มประกาศพระศาสนา กระทั่งบังเกิดมีพระอริยสงฆ์ครบถ้วนพร้อมเป็นพระรัตนตรัย ซึ่งเป็นสรณะนำทางชีวิตของพุทธบริษัท ให้มุ่งหน้าดำเนินไปสู่หนทางดับเพลิงกิเลสกองทุกข์ได้อย่างสิ้นเชิง ปฐมเทศนาที่สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงแสดงไว้นั้น คือธรรมจักรกับปวัตตนสูตร ทรงชี้บอกวิถีทางดับทุกข์ด้วยมรรคมีองค์แปด ที่เรียกอีกอย่างว่า ทุกขนิโรธคามินีปฏิปทา คือการลงมือปฏิบัติเพื่อให้พ้นจากทุกข์ ทั้งนี้ ท่ามกลางภาวะการปัจจุบัน อันเต็มไปด้วยพยันตรายอันน่าหวาดหวั่น ที่คนทั้งหลาย คิดว่าคงไม่อาจเกิดมีขึ้นแล้ว ก็กลับบังเกิดมีขึ้นอีกทั่วไปในโลก เช่นภัยสงคราม ทุพพิกภัย และภัยอาชญากรรมร้ายแรงต่างๆเป็นต้น ก่อให้เกิดผลกระทบต่อสวัสดิภาพของผู้คนในวงกว้าง ท่านทั้งหลาย พึงหันมาพิจารณาทบทวนอริยมรรค โดยใช้หนทางแก้ไขปัญหาที่ต้นเหตุสำคัญประการหนึ่ง ได้แก่สัมมาสังกัปปะ ซึ่งหมายถึงความคิดที่ถูกต้อง กล่าวคือความคิดที่จะลดละ ความอยากได้อยากมีจนเกินประมาณ ความคิดที่จะไม่พยาบาทจองเวรกัน และความคิดที่จะไม่เบียดเบียนกัน ขอจงช่วยกันระดมความคิดเห็นในทางสันติ ฉลาดในการปรึกษาหารือกันด้วยสัมมาวาจา เพื่อแก้ไขปัญหาของสังคมทุกระดับ ให้คลี่คลายไปได้ด้วยความอดทนอดกลั้น รู้จักวางทิฏฐิมานะให้อภัย และมุ่งแผ่เมตตาต่อกันด้วยใจจริง วันอาสาฬหบูชา นอกจากจะเตือนใจ ให้ระลึกถึง พระคุณพระรัตนตรัย อันเป็นสรณะสูงสุดของพุทธบริษัทแล้ว ยังอาจเตือนใจให้ทุกท่าน ตระหนักแน่วแน่ ในปณิธานแห่งสัมมาสังกัปปะได้อีกด้วย เพราะฉะนั้น หากท่านประสงค์ให้สังคมไทย ร่มเย็นเป็นสุข ก็ขอจงหมั่นเพียรศึกษาอบรมและปฏิบัติธรรมะ โดยเริ่มที่ตนเอง จากการมีสัมมาสังกัปปะอยู่ทุกขณะจิต เป็นการเกื้อกูลให้ตนเอง และสรรพชีวิตผู้ร่วมเกิดแก่เจ็บตาย ต่างสามารถปลอดพ้นจากพยันตราย ทั้งที่เป็นทุกข์ประจำ และทั้งที่เป็นทุกข์จรทั้งหลาย ได้ สมความมุ่งมา่ปรารถนาทุกประการ เทอญขอเจริญพร